สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา review กล่องใส่ไข่นะครับผม คือเจ้าตัวนี้ Egg Case ครับผมของยี่ห้อโคเวียสั่งซื้อมาจาก Lazada ในราคา 290 บาทนะครับ ผมสั่งมาเพื่อที่จะเอาไข่เนี่ยพกใส่กระเป๋าไปตอนที่แบบไม่ว่าจะเป็นแบกเป้หรือว่า ขับทริปมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกล่องตัวนี้กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกแล้วจากรูปเนี่ยครับผมตัวกล่องเนี่ยในช่องใส่ไข่เนี่ยมันจะมีตัวกันกระแทกอยู่ รูปที่มันโฆษณาไว้ก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไข่เกิดแตกภายในกล่องเนี้ยน้ำไข่เนี่ยจะไม่หยดออกมาข้างนอกนะครับ คือมันกันไข่รั่วออกมาได้ ซึ่งก็ตรงตามความต้องการผมเลย เพราะว่าเวลาใส่ไข่ไปเนี่ยมาบางทีแบบมันมาเป็นแพ็คจากเซเว่นหรืออะไรเนี่ยเราใส่ กระเป๋าไปมันกระแทกหน่อยเดียวมันก็แตกแล้ว แต่นี้อย่างน้อยถ้าเกิดสมมุติว่ามันแตกขึ้นมามันก็อยู่ข้างในเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเจ้าที่เก็บไข่ชิ้นนี้ดูนะครับผม อย่างแรกแล้วก็ สามารถเก็บไข่ได้ 6 ใบนะครับ แล้วก็มีตัวกันกระแทกทั้งตรงส่วนฝา แล้วก็ตรงส่วนท้ายนะครับ ซึ่งตรงส่วนฝาเนี่ยพลาสติกกันกระแทกของเขาจะยาวกว่าด้านล่าง ฝาด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงขอบครับ จะไม่มีซีลยางอยู่ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาใช้เป็นช่อง ขนานกัน เหมือนให้มันเป็นเก็บอากาศไว้ ซึ่งผมไม่มั่นใจเลยว่า มันจะกันไข่รั่วออกมาได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าชัวร์ๆเลยเนี่ยมันต้องเป็นซิลิโคน เก็บขอบหรือว่าซีลยางเลย แต่เผื่อว่าเขาจะใช้ได้เดี๋ยวเราไปลองกันครับผม สิ่งที่ผมจะทดลองเนี่ยก็คือจะลองทิ้งมันดูลงบนโต๊ะเนี่ยครับผม ความสูงก็ประมาณสักศอกหนึ่งก็พอครับ เพราะว่าเราใช้งานจริงๆคงไม่ได้ไปเคลี้ยงมันอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะแตกไหม จากที่ทดลองทิ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ ปรากฏว่าไข่แตกไป 3 ใบครับผม ลักษณะการแตกก็มีแตกจากตรงกลางไข่นะครับผม แล้วก็ตรงก้น โดยที่ว่า ไอ ตัวกันกระแทกอันสั้นเนี่ยมันปักเข้าไปหมดเลย ปักเข้าไปในไข่มิดเลยครับ แล้วก็สมมุติว่าไข่มันแตกไปฟองหนึ่งนะครับผม มันก็รั่วอยู่ในนี้ใช่ไหม แล้วผมก็ลองเอียงดูซิว่าน้ำไข่เนี่ยมันจะไหลลงไปช่อง เก็บไข่อะช่องอื่นด้วยหรือเปล่า ปรากฏว่ามันไหลไปนะครับ การทดลองอันต่อไปนะครับผมก็คือผมจะเทไข่ใส่ไว้ให้เต็มเลยช่องหนึ่ง แล้วก็เอียงกล่องไว้ประมาณนี้ ลองเทสดูนะครับว่าน้ำไข่เนี่ยจะซึมออกมาหรือเปล่า ไปดูกันครับ จากการทดลองเมื่อสักครู่ปรากฏว่าน้ำไข่ซึมออกมาครับแปลว่าการกระแทกไม่ได้มากแล้วก็ถ้าเกิดไข่แตกเนี่ยในกระเป๋าเราก็เลอะอยู่ดี ถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยชัวร์ๆก็คงต้องใส่ถุงซิปล็อกคลุมไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเผื่อว่าอย่างน้อยมันรั่วมามันก็เลอะอยู่ในถุงซิปล็อกไม่ออกมาเลอะของภายในกระเป๋าเราแต่ว่าก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ดีไซน์ออกมาคล้ายๆกันก็คือของไฟเมเปิลซึ่งจากที่ผมดูโฆษณามันมีซีลยางเก็บให้รอบเลยอย่างน้อยว่าถ้าเกิดมันแตกเนี่ยมันก็ไม่รั่วออกมา แต่ว่าก็ต้องทดลองอีกเหมือนกันนะครับไม่รับประกันว่ามันจะรั่วไม่รั่วยังไงก็ต้องลองเนี่ยชัวร์ที่สุดครับผมแต่ว่าประโยชน์มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีก็คือถ้าเกิดเราใส่ของอัดๆแน่นๆเนี่ยในเป้เราเนี่ยอย่างน้อยแรงอัด มารอบๆก็ไม่ทำให้กล่องมันบุบนะครับไข่ก็ไม่แตกจากแรงอัดแต่ว่าถ้าเกิดมีการโยนหรือตกจากที่สูงกระแทกแรงๆเนี่ยก็อาจจะแตกได้แล้วก็เมื่อแตกเนี่ย ไม่สามารถกันน้ำไข่ไม่ให้รั่วมาข้างนอกได้ก็คงต้องเสาะหากันต่อไปว่ายี่ห้อไหนที่จะทำมาได้การกระแทกได้ดีแล้วก็ไม่รั่ว ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการ review คลิปต่อๆไปของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ